โอกาสดีๆที่ทำได้เลย สวัสดีค่ะ ดิฉันเอดีรัญจวนสุขท่านะคะ ตอนนี้อยู่บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คของเรานะคะ ค่ะ ก็อยากชักชวนเพื่อนๆเนาะค่ะ แล้วก็อยากมีอาชีพเสริมหรือมีรายได้นะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องหรือเพื่อนๆที่สนใจนะคะ มีสุขภาพดีแล้วก็มีรายได้ค่ะ กับรัญจวนค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามี2กลุ่มด้วยกันค่ะ กลุ่มที่1นะคะ มีสุขภาพค่ะกลุ่มสุขภาพของเราค่ะ แล้วก็กลุ่มที่2คืออาหารชูกำลังสำหรับพืชค่ะ หรือโสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชของเรานี่เองค่ะนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เอามาโชว์นะคะโสมแดงของเรา ถ้าทุกท่านสนใจกับ รัญจวนก็ติดต่อมาได้นะคะ ลิงก์หรือ ID Line เนาะค่ะ หรือเบอร์โทรศัพท์ค่ะนะคะ กับรัญจวนได้นะคะ ติดต่อรัญจวนได้นะคะ วันนี้รัญจวน ก็จะ สวัสดีค่ะ ค่ะรัญจวนยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ อยากชวนเพื่อนๆหรือพี่น้องของเรานะคะเนาะมาร่วมทีมมาร่วมสร้างธุรกิจมาร่วมสร้างรายได้กับรัญจวนค่ะนะคะ เราจะรวยไปด้วยกันเนาะค่ะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ